ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากประสบความสำเร็จในชีวิต อยากร่ำรวย คลิปนี้อาจช่วยคุณได้ มีชายผู้ยากจนคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นขอทาน เขาอยากจะมีชีวิตที่ร่ำรวย เพราะฉะนั้นเขาจึงมักจะขอทานและกักตุนเสบียงไว้ แต่ว่าเขากักตุนเสบียงมาหลายปี ยุ้งฉางของเขาก็มีเพียงข้าวสารนิดหน่อย เขาไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น จึงตัดสินใจค้นหาสาเหตุ โดยคืนวันหนึ่ง เขาแอบอยู่มุมหนึ่งของบ้านและจ้องไปที่เสบียง และในที่สุดเขาก็เห็นหนูตัวใหญ่มาขโมยกินเสบียงของเขา ชายขอทานคนนี้โกรธมาก ตะโกนไปที่เจ้าหนูว่าบ้านคนรวยมีอาหารเยอะแยะ ทำไมไม่ไปกิน ทำไมมาเจาะจงอาหารข้าที่กักตุนมาด้วยความยากลำบาก เจ้าหนูพูดขึ้นว่าชะตาของเจ้ามีข้าวสารได้แค่แปดส่วน เดินไปทั่วล่าก็ไม่สามารถมีข้าวสารได้ครบถัง ชายขอทานถามเจ้าหนูว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เจ้าหนูตอบว่าข้าก็ไม่รู้ เจ้าลองไปถามพระพุทธองค์ดูสิ ชายขอทานจึงตัดสินใจเดินทางไปทางทิศตะวันตก เพื่อถามพระพุทธองค์ว่าเหตุผลอันใดจึงมีชะตาชีวิตเช่นนี้ โดยระหว่างทางเขาได้ทำการขอทานไปด้วย วันหนึ่งเขาเดินจนฟ้ามืดแล้วพบบ้านหลังหนึ่ง จึงรีบไปเคาะประตู มีพ่อบ้านเดินออกมาถามว่ามีเรื่องอะไร เขาบอกขอข้าวกินหน่อย พอดีเศรษฐีเจ้าของบ้านออกมาเห็นเข้า จึงถามขอทานว่ามืดอย่างนี้แล้วทำไมยังเดินทางอยู่อีก ขอทานจึงเล่าชะตาชีวิตให้เศรษฐีฟัง โดยบอกว่าจะไปถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ เศรษฐีได้ยินดังนั้น รีบเชิญขอทานเข้าไปนั่งในบ้าน ให้เสบียงและเงินจำนวนหนึ่ง ขอทานถามว่าทำไมทำเช่นนั้น เศรษฐีจึงเล่าเหตุผลให้ฟังว่าลูกสาวของเขาอายุสิบหกแล้ว แต่ยังพูดไม่ได้ ขอร้องให้ชายขอทานช่วยถามเหตุผลกับพระพุทธองค์ด้วย ซึ่งเศรษฐีเคยสาบานว่าใครก็ตามที่ทำให้ลูกสาวพูดได้ เขาก็จะยกลูกสาวให้แต่งงานกับคนนั้น ชายขอทานได้ฟังเช่นนั้น คิดว่าไหนๆก็จะไปหาพระพุทธองค์อยู่แล้ว เราก็ถือโอกาสช่วยถามให้เขาก็ได้ ขอทานจึงรับปากจะถามให้ ชายขอทานเดินทางต่อไปผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่าจนเดินไปถึงเขาลูกหนึ่ง เห็นวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่ม เห็นพระแก่รูปหนึ่งถือไม้เท้า ท่าทางแก่มาก แต่ดูกระฉับกระเฉง พระชราให้น้ำเขาดื่ม และบอกให้เขาพักสักครู่ แล้วถามเขาว่าจะไปไหน ขอทานบอกจุดหมายที่จะไป พระชรารีบจับมือขอทานไว้ แล้วพูดว่า ขอร้องเจ้าต้องช่วยถามพระพุทธองค์ให้หน่อย ข้าเข้าฌานฝึกฝนมาห้าร้อยกว่าปีแล้วตามหลักควรจะขึ้นสวรรค์ได้แล้ว ทำไมยังบินขึ้นไปไม่ได้สักที ขอทานก็เลยรับปากพระชรารูปนั้น แล้วชายขอทานก็เดินไปต่อ ผ่านหนทางทั้งห้วยหนองคลองบึง จนถึงริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ในแม่น้ำไม่มีเรือสักลำ ชายขอทานร้อนรนใจว่าจะทำอย่างไรดี ที่จะสามารถข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ชายขอทานร้องไห้และพูดขึ้นว่าหรือว่าชะตาชีวิตของเขาจะต้องลำบากเช่นนี้ตลอดไป ทันใดนั้นเจ้าเต่ายักษ์แก่ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เต่าแก่พูดภาษาคนได้ ถามชายขอทานว่ามาร้องไห้ที่นี่ทำไม ชายขอทานเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เต่าแก่พูดกับเขาว่าข้าได้เข้าฌานปฏิบัติตนมา หนึ่งพัน ปีแล้ว ตามหลักน่าจะกลายเป็นมังกรบินไปแล้ว ทำไมยังเป็นแค่เต่าแก่ๆตัวหนึ่ง ถ้าเจ้าไปพบพระพุทธองค์ช่วยถามให้ข้าด้วย ข้าจะให้เจ้าขี่ข้ามแม่น้ำไปฝั่งตรงข้าม ชายขอทานรับปากด้วยความดีใจ วันต่อมาชายขอทานเดินต่อไปอีกหลายวัน แต่ก็หาพระพุทธองค์ไม่เจอ คิดในใจว่าพระพุทธองค์อยู่ที่ใด แดนสุขาวดีน่าจะถึงแล้ว ชายขอทานเสียใจมาก เลยเผลอหลับไปแบบงุนงง ทันใดนั้น พระพุทธองค์ปรากฏขึ้นต่อหน้า ชายขอทานดีใจมาก พระพุทธองค์ถามชายขอทานว่า เจ้ามาไกลขนาดนี้ น่าจะมีคำถามอะไรที่สำคัญมากใช่ไหม ชายขอทานจึงตอบว่า ใช่แล้ว ข้าน้อยจะถามหลายคำถาม หวังว่าท่านจะอธิบายให้ข้าน้อยเข้าใจได้พระพุทธองค์ตอบว่าได้สิ แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่ง เจ้าถามได้สูงสุดแค่สามคำถามเท่านั้น เพราะว่าไม่เคยมีใครถามเกินสามคำถามมาก่อน ชายขอทานตอบตกลง และคิดในใจว่าข้าจะถามคำถามไหนก่อนดี ชายขอทานรู้สึกว่าคำถามของตัวเองช่างไม่มีความสำคัญเลย เต่าแก่เข้าฌานมา หนึ่งพัน ปีแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่าย คำถามเขาน่าจะลองถามดู พระชราปฏิบัติมาห้าร้อยปีก็ลำบากมาก คำถามเขาก็น่าจะถามดูลูกสาวเศรษฐีช่างน่าสงสารนัก พูดไม่ได้แล้วจะแต่งงานได้ยังไง คำถามของเขาก็น่าจะถามดู และแล้วชายขอทานจึงไม่ลังเลที่จะถามคำถามที่หนึ่ง พระพุทธองค์ตอบว่าเต่าแก่ไม่ยอมสละกระดองของมัน ก็เลยไม่สามารถกลายเป็นมังกรได้ ในกระดองของเต่ามีไข่มุกราตรีอยู่ ยี่สิบสี่ เม็ด ถ้ามันยอมสละกระดอง มันก็จะกลายเป็นมังกรได้ คำถามที่สองท่านตอบว่าพระชราถือไม้เท้าวิเศษทั้งวัน ในใจพะวงแต่ไม้เท้าว่าเป็นของวิเศษ ใช้ไม้เท้าเคาะบนพื้นหนึ่งที บนพื้นก็จะกลายเป็นธารน้ำใส ถ้าหากพระชรายอมโยนไม้เท้าทิ้ง ท่านก็จะสามารถเหาะขึ้นสวรรค์ได้แล้ว ชายขอทานดีใจมาก จึงถามคำถามที่สามท่านตอบว่าถ้าเด็กสาวได้พบคนที่เธอรัก เธอก็จะพูดได้เอง ทันใดนั้น พระพุทธองค์ก็ค่อยๆจางหายไป ชายขอทานรู้สึกว่าปัญหาของตัวเองไม่มีอะไรสำคัญ กลับไปขอทานตามเดิมดีกว่า แล้วจึงรีบเดินทางกลับ ชายขอทานกลับมาถึงริมแม่น้ำ เต่าแก่จึงรีบถามว่าพระพุทธองค์ตรัสว่ายังไงบ้าง ชายขอทานพูดว่าเจ้าพาข้าข้ามแม่น้ำไปก่อน ข้าจะเล่าให้ฟัง เต่ารีบพาขอทานข้ามแม่น้ำไป ชายขอทานจึงเล่าสาเหตุให้ฟัง เต่าฟังแล้วเข้าใจทันที จึงถอดกระดองออกยกให้ขอทานและพูดว่าในนี้มีไข่มุกราตรี ยี่สิบสี่ เม็ด เป็นของที่ประเมินค่าไม่ได้ สำหรับข้ามันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ข้ายกให้เจ้า เต่าแก่จึงกลายเป็นมังกรบินหายไป ชายขอทานเอาไข่มุกราตรี ยี่สิบสี่ เม็ดแล้วรีบเดินทางกลับมาถึงบนเขาพบกับพระชรา พระชราถามว่าพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าอย่างไรบ้าง ขอทานเล่าสาเหตุให้ฟัง พระชราได้ฟังแล้วดีใจมาก จึงมอบไม้เท้าวิเศษให้แก่ชายขอทาน พระชราจึงขี่เมฆบินขึ้นฟ้าหายไป ต่อมาชายขอทานก็เดินทางมาถึงหน้าบ้านเศรษฐี ทันใดนั้นมีหญิงสาววิ่งออกมาและตะโกนเสียงดังว่าคนที่ไปถามพระพุทธองค์กลับมาแล้ว เศรษฐีก็วิ่งออกมา เขาตกใจมากที่อยู่ๆลูกสาวเขาพูดได้ ชายขอทานถ่ายทอดคำตรัสของพระพุทธองค์ เศรษฐีดีใจมากจึงยกลูกสาวให้แต่งงานกับชายขอทานและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในชีวิตจริงคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยในโลกนี้ พวกเขาล้วนแล้วแต่คิดถึงผู้อื่น เข้าใจผู้อื่น เข้าใจความต้องการของตลาด เข้าใจความต้องการของคนหมู่มาก เข้าใจความต้องการของลูกค้า เข้าใจปัญหาของลูกค้าเป็นอย่างดี แล้วเขาจึงสามารถสร้างสินค้าขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา มาตอบโจทย์คนเหล่านั้นได้ จึงทำให้พวกเขาร่ำรวยและประสบความสำเร็จ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก เขานึกถึงการเชื่อมต่อผู้คนในโลกออนไลน์เข้าด้วยกัน จึงสร้าง Facebook ขึ้นมาแก้ปัญหาผู้อื่น จึงทำให้เขาร่ำรวย ติดอันดับหนึ่งในสิบของบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ตัวผมเองก็เอาหลักการนี้มาใช้เหมือนกันครับ ก่อนหน้านั้นตอนทำเพจใหม่ๆ ผมนึกถึงแต่ตัวเอง โพสต์สิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง โพสต์ขายของ ทำให้ไม่มีผู้ติดตาม เพราะธรรมชาติของคนชอบซื้อแต่ไม่ชอบถูกขาย แต่หลังจากผมเปลี่ยนมาโฟกัสที่การให้ ให้ความสำคัญกับผู้ติดตาม ทำคลิปแรงบันดาลใจให้ข้อคิดดีๆกับผู้ติดตาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือจากผู้ติดตามหลักร้อย เพิ่มขึ้นเป็นหลักพัน หลักหมื่นและหลักแสนอย่างรวดเร็ว ทำให้มีโอกาสดีๆ รายได้ดีๆเข้ามาหาอย่างมากมาย คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะนึกถึงผู้อื่น เข้าใจผู้อื่น ส่วนคนที่ล้มเหลว นึกถึงแต่ตัวเอง ยิ่งเราเข้าใจผู้อื่นมากเท่าไหร่ ให้ผู้อื่นมากเท่าไหร่ เราจะได้กลับมามากเท่านั้น